สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาปลูกผักชีกันนะคะ ปลูกยังไงให้ใบเขียวใบงามลำต้นแข็งแรง งอกขึ้นได้ดีนะคะยายปังก็ปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะใบอย่างงามเลยนะคะยายปังก็ปลูกแล้วปลูกอีกนะคะ แต่ก็งอกขึ้นได้ดีทุกครั้งค่ะ การเจริญเติบโตก็ดีนะคะ วันนี้ยายปังก็จะพาไปผสมดินปลูกแบบวิธีง่ายๆกันเลย เราก็จะปลูกใส่กระถางนะคะ จะเป็นกระถางแบบไหนก็ได้เนาะ ยายปังก็ใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ รองก้นกระถาง ส่วนกาบมะพร้าวสับนะคะยายปังแช่น้ำไว้1คืนค่ะ ส่วนดินยายปังก็จะใช้ดินถุงเป็นดินก้ามปู ดินขุยมะพร้าวนะคะ เราก็เอาเทใส่ลงไปเลยค่ะ ยายปังก็จะใช้เปลือกไข่ด้วยนะคะ ส่วนเปลือกไข่นี้เรามีเท่าไหร่ก็ใช้ได้ค่ะ ในเปลือกไข่นะคะจะมีแคลเซียม เราก็มาบดนะคะ ขยำขยำ ให้ละเอียดเลยนะคะ ขยำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ผสมดินปลูกได้เลย เราก็ใส่ปุ๋ยคอกไปด้วยนะคะยายปานเอาใส่ไปแล้วเนาะ เป็นปุ๋ยคอกขี้วัวนะคะ เราก็ผสมดินปลูกเลยค่ะ ส่วนเมล็ดผักชีนะคะ เราไม่ได้กระเทาะหรือไม่ได้บ่มเนาะ เราจะใช้นิ้วนะคะ จิ้มจิ้มเป็นหลุมแบบนี้เลยนะคะกะระยะห่างให้พอดีนะคะ แล้วแต่เรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้เมล็ดผักชีของเรานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปในหลุมเลยค่ะ 3-4 เมล็ดแล้วแต่เรานะคะ เราใช้ดินกลบเมล็ดผักชีของเราแล้วนะคะ เราใช้น้ำลดให้ชุ่มเลยค่ะ เราจะลดช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้ค่ะ วันละครั้งค่ะ ผักชีของเราประมาณสัก2อาทิตย์นะคะ ก็จะงอกขึ้นแบบนี้เลย ที่ยายปานปลูกไว้นะคะ งอกขึ้นทุกกระถางเลยค่ะ ลองปลูกดูนะคะ ผสมดินปลูกดูค่ะ ปลูกไม่ยากเลยค่ะ ปลูกผักชี ในกระถางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมเหมือนกันนะคะ เรามีพืชผักสวนครัวอะไรแล้วก็เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมค่ะ